ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆจ้าอู้ สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมาค่ะมื้อนี้พามากินก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆทำสดๆร้อนๆแบบนี้เลยค่ะน่ากินแฮงค่ะพี่น้องจะเอามากินคู่กับน้ำพริกนะคะเป็นน้ำพริกสูตรคลีนของโปรยพริกมีด้วยกันทั้งหมด5รสค่ะเดี๋ยวเราจะเอามากินกับก๋วยจั๊บนะคะวันนี้รสแรกเลยนะคะตัวนี้จะเป็นรส แซลมอนผัดพริกขิงจ้านี่แกะเลยค่ะ แล้วคือแบบเขาซีลมาแบบอย่างดีค่ะ นี่ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามากินแบบเดียวๆก่อนเนาะ เนื้อสัมผัสเขาจะแบบว่า แห้งกรอบค่ะเพราะว่าเขาใช้การอบแทนการทอดนะคะแล้วก็ผ่านการรีดน้ำมันถึง2ครั้งค่ะ แล้วตัวนี้คือแบบว่าหอมสมุนไพรมากนะ ขึ้นกับก๋วยจั๊บดู อร่อย ต่อไปรสที่2ค่ะตัวนี้จะเป็นรส แซลมอนไข่เค็ม แพ็กเกจจิ้งคือแบบน่ารักมาก ข้างในเป็นแบบนี้ค่ะ ชิมเลย ตัวนี้จะมีความแบบว่าจัดจ้านขึ้นมา มีความนัวขึ้นมา เข้มข้น หอม รสที่3ค่ะตัวนี้จะเป็นรสอกไก่สไปซี่ค่ะ เป็นรสที่ขายดีเลยค่ะ นี่เลย ตัวนี้จะหนู มีความเป็นน้ำพริกแบบว่า อุ้ย แห้งๆค่ะ กรอบๆชิมเลย ใครที่กำลังควบคุมอาหารอยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าจะเอามากินเป็นกับแกล้มแบบนี้ เอาไปคลุกกินกับข้าว หรือว่าทานกินเล่นก็อร่อยค่ะ กินได้กว่าทุกเมนูเลย กินเล่นคือเพลินมาก ต่อไปรสที่สี่ค่ะ จะเป็นรสอกไก่คั่วกลิ้งค่ะ ตัวนี้เขาจะมีแบบว่าออกสีเหลืองๆหน่อย เพราะว่าเป็นพวกพริกแกงเนาะ เครื่องแกงของคั่วกลิ้งอะไรแบบเนี้ย นี่ หอมพวกแบบว่าพริกแกงใต้ขึ้นมาเลยค่ะ เพราะส่วนตัวเป็นคนที่ชอบกินคั่วกลิ้งอยู่แล้วไง เขาจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ ไม่ใส่สารกันเสียค่ะ ที่สำคัญก็คืออิสลามก็ทานได้ค่ะ อร่อยอ่ะ รสสุดท้ายค่ะ เป็นรสน้ำพริกลาบวีแกนค่ะ นี่ ข้างในเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบว่าคีโตวีแกนเป็นแบบมังสวิรัติค่ะ ไม่มีเนื้อสัตว์นะคะ อร่อย ทุกสูตรของเขาจะเป็นแบบคลีนๆ มีความเผ็ดระดับเดียวกันคือเผ็ดกลางๆค่ะ อร่อยเลย มีโปรตีนสูงโซเดียมต่ำนะคะ ทุกกระปุกขนาด 80 กรัมได้เยอะมากค่ะ เพราะว่าเขาผ่านการรีดน้ำมันถึง2ครั้งเนาะ มันทำให้แบบตัวน้ำพริกอ่ะ มีแบบน้ำหนักเบาค่ะ ทำให้ได้น้ำพริกเยอะเลย อร่อย เอามากินกับก๋วยจั๊บคืออร่อยมาก ถ้าเกิดว่า เราเปิดกระปุกแบบนี้แล้วเราทานไม่หมดนะคะก็ เก็บไว้ทานได้นานถึง 1-2 เดือนค่ะแต่ถ้าเกิดว่า เรายังไม่ได้เปิดกระปุกนี้ก็ เก็บไว้ทานได้นานถึง8 เดือนได้เลยค่ะ ดูความกรอบ ลองกับไข่ดูบ้าง นี่ ละมุน แล้วตอนนี้เขากำลังมีโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นปีใหม่ ซื้อ3กระปุกแถม1กระปุกค่ะยิ่งซื้อมากนะคะราคายิ่งถูกลงจ้า ไม่รู้จะกินอันไหนคือมันอร่อยทุกสูตรเลย เป็นน้ำพริกสูตรคลีน เหมาะสำหรับ คนที่กำลังควบคุมอาหารค่ะ รสแซลมอนไข่เค็ม น้ำพริกสูตรคลีนของโปรยพริกจ้า อร่อย ตีนไก่เดี๋ยวเราค่อยไปแทะทีหลังนะคะ เอามากินกับก๋วยจั๊บคืออร่อยมากค่ะทุกคนเพราะว่า มันคล้ายๆกับ มันมี ส่วนผสมของพวก กระเทียม หอมอะไรแบบเนี้ย เข้ากันเลย อากาศก็คือแบบว่า อากาศแบบหนาวๆแล้วค่ะ มื้อนี้มีลมมาพร้อม ขออภัยในความเป็นหวัด <laughs> อากาศเปลี่ยนค่ะ ใครอ่อนแอก็แพ้ไปใช่ไหมคะทุกคน ไม่เหม็นหืนเลยนะคะ แล้วก็คือแห้งดีมาก ไม่มีน้ำมันเลย เขาใช้การอบแทนการทอดเนาะ แล้วก็แบบว่าไปรีดน้ำมันอีกถึงสองรอบไปเลย อร่อย อันนี้เอาไปแทะทีหลังค่ะ ใส่มาแต่ว่าเดี๋ยวค่อยแทะ เอาละจ้ะพี่น้อง อิ่มแล้วจ้ะ มื้อนี้ก็ก๋วยจั๊บเครื่องแน่นๆ เหมือนเดิมค่ะ กินกับน้ำพริกสูตรคลีนของโปรยพริกนะคะ วันนี้มีด้วยกันทั้งหมด 5 รสชาติ กินคู่กับก๋วยจั๊บนี่คือแบบเข้ากันมากค่ะพี่น้อง นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ